พลังสตรีสร้างโอกาสพัฒนาอาชีพ ยกระดับคุณภาพชีวิต นี่คือส่วนหนึ่งของกลุ่มสตรีที่รวมตัวกันด้วยความมุ่งมั่น เพื่อก้าวสู่การพัฒนาอาชีพ สร้างรายได้ สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
ประธานสตรีของตบอลว่าแนะนำว่ามีกองทุนของบทบาทสตรีน่าสนใจไหมที่จะไปกู้ยืมประชุมก็สองรอบกว่าจะตกลงว่าจะกู้ก็เลยลองไปทำดูที่กลุ่มก็จะตัดเย็บอย่างเดียวเครื่องแต่งกายผู้หญิงค่ะมีผ้าคลุมแล้วก็ตะละกงคือตะละกงนั่นคือผ้าคลุมละหมาดที่กลุ่มนี้ไม่มีอุปกรณ์ครบไปซื้อกรรไกรกรรไกรไฟฟ้าแล้วก็โต๊ะพอเรามีอุปกรณ์ครบแล้วคาดว่าเราจะทำอะไรหลายอย่างได้
ทุนพัฒนาบทสตรีนะคะเป็นแหล่งเงินทุนที่ได้ให้การสนับสนุนสตรีในพื้นที่นะคะโดยมีการรวมตัวของสตรีในพื้นที่ตั้งแต่สามคนขึ้นไปนะคะโดยเสนอโครงการขอรับสนับสนุนไปทางกองทุนนะคะกองทุนตัวนี้ค่ะทำให้สตรีมีโอกาสได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนง่ายขึ้นสร้างงานสร้างรายได้เพิ่มโอกาสในการพัฒนาตัวเองได้
กลุ่มตีเหล็กของหมู่บ้านหมู่ที่ห้าตำบลยะรังจังหวัดปัตตานีอยากขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่มอบกองทุนให้สามารถต่อยอดธุรกิจของเราได้ก็มาซื้อเหล็กทุกทุกชนิดแล้วก็เหล็กที่ทำพร้าแล้วก็ขวานแล้วก็ใบมีดตัดหญ้าค่ะเราขายหน้าร้านมีหน้าร้านก็จะมีจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสก็ในในออนไลน์เนี่ยเราจะขายใน Lazada ที่เราจะขายคือพร้าแล้วก็ใบมีดตัดหญ้าแล้วก็ขวานแล้วก็มันมีหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับการตีเหล็กหน้าร้านเนี่ยเราจะขายจะมีขายส่งด้วยขายปลีกด้วยอะค่ะขายออนไลน์เนี่ยจะเป็นยอดขายของเรามากขึ้นเลยต้องใช้ทุนเยอะมากขึ้นในการหมุนเวียนของการธุรกิจของเราหลังจากที่กู้เงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเนี่ยทำให้ยอดขายของเราเนี่ยมากขึ้นเหมือนทุกอย่างคือโอเคอะสามารถหมุนเวียนได้สบายเลยอะค่ะ
คิดว่าเออน่าจะทำกลุ่มขึ้นมา
อ๋อ
ก็เลยคิดว่าเออจะทำอะไรดีอ่ะ แรกๆทำไข่เค็มก็โอเคยังยังอยู่ได้
ครับ
มันมันไม่เท่ากับมะพร้าว
ครับ
เพราะว่าหนึ่งมะพร้าวในในหมู่บ้านเราเยอะ
ครับ
อ่าแล้วก็หมู่บ้านข้างเคียงก็เยอะ
อืม
ทางอำเภอก็ได้แนะนำว่าเออนะมีอ่าตัวเงินกองทุนบทบาทสตรีนะเพื่อ
ครับ
เพื่อว่าเราจะต่อยอดกลุ่มของเราให้ให้ดีขึ้นหรือยังไง ตัวหนูก็ได้ไปปรึกษาทางพัฒนาพัฒนาก็ได้ให้ข้อมูลรายละเอียดมา
ครับ
เราก็กลับมาทำตัวโครงการค่ะเราก็ได้ต่อยอดมาซื้อเครื่องนู้นเครื่องนี้กิจการดีขึ้นสมาชิกเราก็อยู่ดีกินดีขึ้นได้จุนเจือครอบครัวอะไรได้ครอบครัวก็เพิ่มขึ้นเพราะว่ากองทุนบทบาทสตรีใน
ดีเล่าให้ฟังหน่อย ครับ
มาช่วยเสริมสร้างอาชีพให้กับแม่บ้านเราได้เยอะ อ่าหนึ่งเลยหลักๆก็คือ ทำให้สตรีเรามีงานทำเกิดรายได้ แล้วก็สองอ่าเมื่อมีการเขาเรียกเกิดเกิดการสามัคคีในหมู่คณะ
ครับ
อ่าในส่วนนี้สามารถช่วยเหลือช่วยเหลือกันได้
ครับ
อ่าสามก็คือว่า เศรษฐกิจอ่าหมายถึงว่ามะพร้าวในหมู่บ้านอ่ะ
ครับ
ของเราใช่ไหมเขาเรียกว่า มันมันเกิดประโยชน์ได้หลายอย่าง
ทางตัวพัฒนาเองก็เลยแนะนำว่าให้มากู้เงินของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
อืม
เพื่อจะได้มาซื้อวัสดุอุปกรณ์
ครับ
เพื่อจะได้ต่อยอดของกลุ่มให้เพิ่มมากขึ้นเล็งเห็นแล้วว่าประธานกลุ่มนี้การดำเนินงานเขาดีมาก แล้วก็สมาชิกอะไรเขาก็ทำงานกันร่วมมือกันดี
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นแหล่งเงินทุนในการพัฒนาสตรี เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็ง และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยเงินทุนกู้ยืมได้สูงสุดถึง สองแสน บาท ชำระง่าย จ่ายคืนต่ำ อืม น่าสนใจนะ ฉันกำลังอยากจะได้เงินทุนไปพัฒนาอาชีพอยู่พอดีเลย จะต้องทำยังไงบ้างล่ะ ขั้นแรก เธอก็ต้องไปสมัครเป็นสมาชิกกองทุนก่อนนะส่วนคุณสมบัติของผู้ที่จะสมัครเป็นสมาชิกได้ ก็จะต้องเป็นสตรีสัญชาติไทย อายุ สิบห้า ปีขึ้นไป มีภูมิลำเนาหรือชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน หรืออาศัยอยู่ในบ้าน ชุมชนมาไม่น้อยกว่า หก เดือน แล้วเขาไปยื่นใบสมัครกันที่ไหนล่ะ เธอจะไปสมัครด้วยตนเอง ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอใกล้บ้าน หรือจะสมัครออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วูแมนฟาวด์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ก็ได้นะเมื่อเธอผ่านการพิจารณาได้เป็นสมาชิกแล้ว ก็จะมีสิทธิ์กู้เงินกองทุนจ้ะ แล้วตอนกู้เนี่ย มีเงื่อนไขอะไรบ้างล่ะ ผู้กู้จะต้องรวมกลุ่มกัน สาม คนขึ้นไป มีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ในท้องที่ที่ยื่นขอรับทุน เสนอโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาอาชีพ และมีการดำเนินงาน หรือผลงานเกี่ยวกับอาชีพที่ขอรับการสนับสนุน รวมทั้งไม่เป็นผู้ที่มีประวัติเสื่อมเสีย หรือขาดวินัยทางการเงินมาก่อนด้วยนะ ถ้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอ หรือที่สำนักงานเลขานุการ คณะอนุกรรมการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี จังหวัดปัตตานี โทร ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หรือจะเข้าไปดูข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วูแมนฟันด์ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช หรือที่ Facebook Fanpage กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีก็ได้ค่ะ